หนึ่งในแรงงานไทย สิบห้า คนที่เดินทางมาประเทศไทยน่าจะเป็นล็อตแรกๆนะฮะกลับถึงบ้านที่เชียงรายแล้วครับคุณผู้ชมฮะลูกเมียนี่ก็เข้ามาหาทันทีครับนะครับนายจันดีแซ่ลีครับอายุ สามสิบห้า คนนี้ครับนี่หลังจากที่กลับเข้าบ้านครับนี่เห็นไหมลูกสาวตัวน้อยๆใส่ชุดเจ้าหญิงนะครับพ่อตาอุ้มมาหาเลยทีเดียวดู
ครับ
อืม
โอ้ยคือไม่ได้เจอกันนานครับ
อืม
จันดีเนี่ยไปทำงานที่อิสราเอลประมาณสองปีครึ่งได้นะครับแล้วก่อนหน้านี้เขาก็เหมือน
ค่ะ
ใจนึงอ่ะเขาก็ไม่อยากไปหรอกนะก็อยากจะอยู่กับลูกเมียแต่ทำไปทำมาเออไม่รู้จะทำไงไปหาเงินฮะ
นะ จนใช่ไหม ความจน อืม
เดี๋ยวครับจันดีครับบอกว่าพอเข้าไปถึงในบ้านครับนี่พ่อตาอุ้มลูกสาวครับใส่ชุดเจ้าหญิงมาหาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ลูกชายอีกสองคนกับเมียเนี่ยก็เข้ามากอดเป็นนาทีที่แบบ เห็นครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งหนึ่งครับ แต่พอเข้าไปถึงในบ้านคุณผู้ชมครับมันมีเรื่องหนึ่งที่ตัวเขาเองก็สะเทือนใจพอสมควรนะครับกรอบรูปที่เมียถืออยู่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
เป็นรูปลูกสาวคนโต
เออ
ที่ก่อนหน้านี้จมน้ำตายตอนที่เขาอยู่ที่อิสราเอล
อ๋อ
เขาก็รู้สึกผิดที่เขามา มางานศพของลูกสาวไม่ได้
เออ
แล้วก็คิดแบบเหมือน คิดโทษโทษตัวเองอะประมาณว่าที่ผ่านมาเนี่ยดูแลครอบครัวไม่ดี
ค่ะ เออ
ทำให้ที่บ้านเนี่ยต้องลำบาก
ค่ะ
อ่ะไปฟังเสียงเขานิดนึงครับอ่ะจันดีบอกนะครับบอกว่าดีใจมากๆครับที่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านครับย้อนกลับไปถึงนาทีหนีตายเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ายังรู้สึกกลัวมากๆกลัวว่าจะไม่ได้กลับมาเจอครอบครัวฮะเพราะว่าที่นั่นสู้รบกันทั้งวันเลยทีเดียว ทหารอิสราเอลครับใช้เวลาช่วงกลางคืนพาพวกเขาเนี่ยออกหนีออกมาครับในแคมป์คนงานตอนนั้นมีอยู่ด้วยกันสิบเอ็ดคนนะแต่ถูกยิงตายไปหกคนนะครับสภาพจิตใจของแต่ละคนเสียขวัญมากๆครับ จันดีเล่าให้ฟังบอกว่าผมไปทำงานที่นั่นประมาณสองปีครึ่งนะ แต่ช่วง สี่ห้า เดือนแรกที่ไปเนี่ยทรมานจิตใจมากเพราะว่าลูกสาวคนโตจมน้ำตาย
อืม
นะครับเขาพยายามโทษตัวเองตลอดเวลาเลยครับว่าคือ เขาเนี่ยดูแลครอบครัวไม่ดีไม่งั้นเนี่ยลูกสาวก็คงไม่ตายแบบนี้ครับ
ใช่ครับ ทำงานไปด้วยก็ต่อสู้กันทั้งวัน ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม แล้วก็ ช่วง ช่วงเวลาเขายิงกันนั้นน่ะ พวกผมก็หลบอยู่ในห้องแต่ปืนใหญ่กับ ปืนกลเนี่ยยังดังต่อเนื่องแล้วก็ทหารเขาใช้เวลาช่วงนั้นในการลำเลียงพวกผมออกจากหมู่บ้าน ตอนนั้น คิดถึงบ้านก็ถึงถึงลูกเมีย ว่าเราจะมี โอกาสได้กลับมาถึงบ้านไหม อธิษฐาน ขอให้มีชีวิตรอดกลับมา เพราะว่าเราไป ทำงานเฉยๆเนาะเราก็ขอให้เรามีชีวิตรอดกลับมา เห็นหน้าลูกเมีย
อ่ะก็หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะและนี่เห็นไหมฮะเมียเนี่ยเตรียมขนมจีนน้ำเงี้ยวไว้ให้เลย
ค่ะ
ลงมือทำด้วยตัวเองด้วย
ว้าว
จันดีพอตักชิมแบบคำแรกเนี่ยรู้เลยฝีมือเมียตัวเองจำรสมือเมียได้นี่นี่นี่โอ้โห
เออ ค่ะ อุ๊ยแต่หน้าตาดีมากเลยน้ำเงี้ยวอ่ะ
เนาะไม่ได้กินมานานอ่ะแล้ว
จริง
คือที่ผ่านมาอ่ะถ้าอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยเมียคงทำให้กินเป็นประจำอยู่แล้วแต่นี่จากบ้านไปสองปีครึ่งอะนะ
อืม หากินที่นู่นก็ไม่ได้ด้วยนะขนมจีนน้ำเงี้ยว
เออ เนี่ยครับนี่นี่เห็นไหมดูจังหวะที่เมียเอามาให้กินดูสิโอ้ยดูคือแบบค่อยๆมองด้วยความละเมียดละไมแล้วก็ตักชิมฮะโอ้ยดูดูดู
โอ้ย แหม เป็นเราเราก็เขินนะกินอยู่แล้วมีกล้องมาถ่ายอ่ะ
<laughs> อ่านะก็ชิมไปฮะเราก็บอกว่าเนี่ยผมจำได้เลย ฝีมือเมียผม
รสมือเมีย
มันดีที่สุดมันสุดยอดแล้วครับเนี่ยฮะ
ว้า
ผมว่าน่าจะเป็นอาหารมื้อที่ อร่อยที่สุดมื้อหนึ่ง
นะ
อ๋อ
ของสามี
ถูกไหม
อืม
ใช่ไหม
ดีที่สุดแล้วจริงๆฮะเนี่ยฮะคืออาหารอะไรถ้าไปกินแบบว่าเป็นคนอื่นทำเนี่ยไม่เหมือนคนในบ้านตัวเองทำแน่นอนครับ
อืม
ส่วนเรื่องอาชีพหลังจากนี้ครับจันดีบอกว่าผมคิดว่าคงจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือกันนะครับแล้วถึงเวลานี้ก็ขอบคุณสถานทูตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือด้วยแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ขอภาวนาให้แรงงานไทยที่ยังอยู่ที่นั่นเนี่ยปลอดภัยกลับมาได้เหมือนเขานะครับ
ครับ